นี่คือความร่วมมือกันระหว่าง PUBG Mobile กับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ Godzilla ปะทะ King Kong ผู้เล่น PUBG จะได้พบและสัมผัสเหล่าไททันเสมือนอยู่ในภาพยนตร์กันเลยทีเดียว เรามาดูรูปแบบและวิธีการเล่นในโหมดนี้กัน กับโหมดที่มีชื่อว่า Titan Strike เหล่าไททันจะปรากฏอยู่ในแค่ 3 แผนที่อีเรนเกล แซนฮอก และลีวิก เหล่าไททันจะเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ คุณเองก็สามารถที่จะขับรถเพื่อไปดูมันได้อย่างใกล้ชิด แต่ความเสี่ยงคือคุณอาจจะโดนส้นตีนของเหล่าไททัน ความสามารถของไททันอย่างก็อดซิลล่าคือการปล่อยกลิ่นปากที่โคตรเหม็นออกมา ให้คุณหาที่กำบัง หรือสวมชุดเกราะหรือหมวกที่มีเลเวลสูงๆ ก็จะช่วยลด damage ที่เกิดจากกลิ่นปากก็อดซิลล่าได้ ไททันเหล่านี้จะดูดซับพลังงานที่ถูกปล่อยออกมาจากพื้นโลก เมื่อพลังงานของมันถึงระดับที่กำหนดมันจะปล่อยของดีออกมานั่นก็คือคริสตัล ซึ่งประเภทของคริสตัลนั้นจะให้เอฟเฟกต์กับตัวละครที่แตกต่างกันไป คริสตัลสีน้ำเงินจากก็อดซิลล่าสามารถใช้เป็นอาวุธขว้างพิเศษที่จะทำให้ศัตรูชะงักถอยหลัง หรือเผาศัตรูได้ในเวลาเดียวกัน คริสตัลสีทองของคิงคองช่วยเพิ่มความสามารถในการกระโดดสูง และความไวในการเคลื่อนที่ คริสตัลสีแดงจากไททันในแผนที่ลิวิกจะช่วยตรวจหาระยะศัตรูในบริเวณใกล้เคียง ผลของคริสตัลเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเปิดโปรไม่ว่าจะกระโดดสูงไม่ว่าจะวิ่งไวคุณก็ทำได้แล้ว ด้วยคริสตัลไททันเหล่านี้การกินไก่จะท้าทายมากยิ่งขึ้น ใน minimap คุณสามารถกดดูเส้นทางเดินของไททัน ตำแหน่งตึก Apex และจุดที่มีเหล่า monster ให้คุณฟาร์ม item ตึก Apex Cybernetic จะตั้งอยู่กระจัดกระจายไปตามเส้นทางของเหล่าไททัน ภายในตึกจะมี item หรือ supply มากมาย คุณจะไม่สามารถเข้าไปภายในตึกได้ จนกว่าเหล่าไททันจะทำลายตึกนี้สำเร็จ แนะนำว่าเวลาไททันเดินเข้ามาใกล้ตึกนี้ให้คุณเปิดไมค์ on และตะโกนบอกมันว่า เปิดให้กูที เช่นเดียวกันนั้นเหล่า monster ที่ปรากฏในแผนที่คือแหล่ง supply ที่ดีเช่นกัน จับจังหวะโจมตีของเหล่า monster ให้ดี อาศัยเทคนิคประสบการณ์ที่เคยจัดการกับซอมบี้มาแล้ว จะช่วยให้คุณจัดการกับเหล่า monster ได้อย่างง่ายดายปืนลูกซองคือหนึ่งปืนที่อยากจะแนะนำถึงจะดูเหมือนว่าเหล่าไททันจะไม่ค่อยสนใจผู้เล่นเท่าไหร่ แต่การที่ผู้เล่นจำนวนมากรวมตัวอยู่ในพื้นที่เดียวกันก็อาจทำให้มันหงุดหงิดได้ ระวังการโจมตีจากเจ้ายักษ์ขี้โมโหไว้ให้ดีด้วยสำหรับไททันในลิวิกนั้น จะมี skill แม่เหล็กไฟฟ้าสุดพิเศษที่จะส่งผลต่อโซนการเล่นทำให้โซนการเล่นเคลื่อนที่เป็นระยะระยะ ผู้เล่นต้องให้ความสนใจกับโซนการเล่นมากยิ่งขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่ถูกโซนการเล่นเล่นงานเอา โดยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของไททันได้สร้างรัศมีสแกนพิเศษที่ผู้เล่นสามารถเข้าไปด้านในเพื่อเก็บคริสตัลไททันได้ แต่ก็เป็นการเปิดเผยตำแหน่งของตัวเองแก่ผู้เล่นอื่น สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกมมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ผู้เล่นจะต้องคอยระมัดระวังตัวกับการต่อสู้ครั้งใหม่ ที่มาพร้อมกับการอาละวาดของเหล่าไททันในโลกแห่ง Battle Royale นี้สำหรับใครที่โหลดมาเล่นแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกับ PUBG Mobile เวอร์ชันนี้ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยครับ หากการพากย์ของผมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับ และเจอกันใหม่กับการพากย์ของ Enjoy Play ในคลิปหน้า ขอได้รับความขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก PUBG Mobile สวัสดีครับ